ฝนตกไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ต้นไม้สดชื่นขึ้นมาทันทีเลยค่ะ มะละกอต้นนี้ล้มแล้วนะคะ เจอลมพายุเมื่อคืนนี้ ถอนรากถอนโคนเลยนะ นี่ มะละกอ ต้นไม้ใบหญ้า เขียวขึ้นมาทันทีเลยค่ะ น้ำฝนนี่มันเป็นปุ๋ยมีไนโตรเจนอย่างดีเลยนะคะ ทำให้ต้นไม้เขียวขึ้นมาเลย ทำไมมันมาอยู่ตรงประตูนี้ล่ะ เอ้ย มาทำอะไรอยู่ตรงนี้กัน
นี่
อ๋อ ไหนไหนนะ
เอ้ย
โอ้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  กินกล้วยนี่ ขยับไปอีกหน่อยไม่ได้
จะขยับมันเหยียบเท้า
นะ
อันนี้มันกินไม่เป็นมันต้องกินลูก
ไอตัวไหนกินไม่เป็นโอ้โอ้โอ้
ตัวหูส้ม
โอ้ย
เอาไม่กินเอากิน
ไอ้แพะ
พอแล้วพอแล้ว
โอ้
หมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวมันออกเดี๋ยวมันออกมา
นั่นแหละมันจะเหยียบเท้าบอก
เอาก็มันออกตามพี่ไง
มันก็จะออกมากินนั่นแหละ
เอากล้วยมาให้มันกิน โอ้ยยื่นหน้าสลอนมาเชียว ฝนตกจ้าดูน้ำ ท่วมไอ้ ถังที่ให้ ถังซีเมนต์ที่ให้เขานอนน่ะเต็มเลย แพะเนี่ย ฝนตก แพะบ้านนี้อ้วนๆทุกตัว กล้วย
ตกแล้วมันกิน
ปีนกันใหญ่ โอ้ยื่นคอมา
ได้แล้วตรงนี้มัน
ตัวอยู่ตรงบันไดนู่นน่ะ สลอน
โยนไปโยนไป
เอาโยนมันจะกินไหม
มันก็หากินเองบางตัวก็กินบางตัวก็ไม่กิน
โอ้โหดูอีตัวนี้ดิ
นู่นก็กินนู่นตัวก็กินเห็นไหมนู่น
ไหน
นู่นนู่น
อ๋อ อ๋อ เห็นอยู่ อยู่ตรงนู้นมันก็กินกัน กล้วยดิบมันก็กินเนาะ ดูอีตัวนี้ดิ กินทั้งลูกเลย เดี๋ยวก็ติดคอหรอก แล้วทำไมจะ เงยหน้าขึ้นอย่างนั้น ตัวเนี้ยพันบอเลือดร้อยนะเนี่ย ตัวหลายหมื่นนะ ตัวเนี้ย ไม่มีแล้ว หมดแล้ว ไม่ต้องยื่นหน้ามาเลย นี่คือไอ้หญ้าอิสราเอลนะคะ ที่เอาไว้เลี้ยงแพะค่ะ ปลูกเอาไว้สำรองค่ะ เพราะว่ากฐินเราก็ตัดอยู่นะคะ แต่ถ้ายามขาดแคลนกฐินหรือขี้เกียจไปอย่างเงี้ย เราก็ ตัดหญ้าตรงเนี้ยนะคะ เอามาให้แพะกิน วันนี้ฝนตกฟ้า ครึ้ม ครึ้มฝนค่ะ ก็อากาศสดชื่นเย็นขึ้น 25 องศานะคะ อากาศสบายขึ้นเลยชอบมาก อันนี้เป็นบ้านสวนนะคะ บ้านสวนแล้วก็ต้นจันทร์ ได้ยินเสียงดนตรีเปิดเพราะว่า วัดฝั่งตรงข้ามบ้านน่ะ เขาวันนี้เป็นวันพระมั้งคะ ถึงได้เปิด อะไรนะ เพลงเตือนน่ะว่าเป็นวันพระ ชาวบ้านก็จะมาทำบุญที่วัดกันค่ะ น่าจะใช่นะ เพราะว่าวัดจะเปิดเพลง ทุกวันพระนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มแพะฟาร์มเล็กๆนะคะ ที่ สามี เลี้ยงแพะเอาไว้ หลังเกษียณค่ะ เป็นงานอดิเรก งานยามว่างนะคะ ไม่ได้ เลี้ยงเพื่อขายให้ร่ำให้รวย วันนี้วันพระเหรอพี่ พระเปิด เพลงที่วัดน่ะ เป็นฟาร์มบ้านๆฟาร์มแพะบ้านๆเล็กๆนะคะ เป็นกิจกรรมหลังเกษียณของแฟนค่ะ ไม่งั้นก็จะอยู่กันเฉยๆไม่ได้ทำอะไร ก็จะ อยู่ไม่ไกลจากบ้าน เป็นฟาร์มเล็กๆค่ะ ฟาร์มเล็กๆไม่ใหญ่ มีแพะแค่10 กว่าตัว เอาไว้ทำกิจกรรมงานอดิเรกค่ะ เพราะว่า เกษียณ แฟนเกษียณแล้วก็จะได้มี งานทำนะคะ วันนี้ฝนตกก็เลยบรรยากาศดีเลยออกมาเดิน เล่นได้ นะคะ เนี่ยท้องฟ้ามืดครึ้มเลย อ๋อมะม่วงนี่แฟนเก็บมะม่วงนี่ อ๋อเดี๋ยวไปดูแฟนเก็บมะม่วงหน่อย มะม่วงต้นนี้เป็นมะม่วงแรดนะคะ อ๋อไม่ใช่เก็บมะม่วงเก็บใบมะม่วงให้แพะกิน ตกลงเก็บมะม่วงหรือใบมะม่วงเนี่ย เก็บใบ สอยใบมะม่วงค่ะให้แพะกิน แพะก็ชอบกินเหมือนกันนะคะใบมะม่วงเนี่ย โอ้ยมีมะม่วงร่วงด้วย ที่พื้นเนี่ย อ๋อหลายลูกเลย นี่มะม่วงเนี่ย ที่พื้น หลายลูกเลยนะนี่ บางคนเขาเก็บเอาไปกวนนะ แต่วันสองวันนี้คงกวนไม่ได้เพราะว่าไม่มีแดด พยากรณ์บอกว่า 5-6 วันข้างหน้าเนี่ย
ทำไมต้องมีแดดด้วยล่ะ
อ้าวมันต้องใช้แดดตากไง
แดดในร่มก็ได้
อ่ะ โอ้เน่โอ้ยเห็น แพะร้องเลยนะเห็นแบบว่าอะไรนะ กำลังสอยใบมะม่วงนี่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะวันนี้ พยากรณ์บอกว่าฝนตกเป็นวันแรกที่ฝนตกฝนตกประมาณตี 1ตี 2อ่ะพี่รู้ป่ะ ได้ยินเสียงฝนตกอยู่ ก็เลยลุกขึ้นมาดูอ้อฝน ดีใจฝนตกเพราะว่า อากาศมันแบบ ร้อนจัดมา เมษาทั้งเดือนเลยฝน อากาศร้อน40องศาอัพบางวันถึง44นะคะ ก็เลยไม่ไหว ทั้งคนทั้งแพะทั้งสัตว์ ทั้งต้นไม้ โอ้ยดูไอ้นี่นะ ดูอะไรเนี่ยมะม่วงตกหลายลูกเลยเนี่ย1 2 3 4โอ้ย4 5 6โอ้นี่ถ้าจ่าชาญเห็นเนาะมะม่วงนี่เก็บเลย เพราะว่าเขาชอบกวน โอ้ยหมวก ปิวลมพัดปิวหมวกมาตก เดี๋ยวเก็บหมวกก่อน โอ้ยเสียดายหมวกเปียกโอ้ย เดี๋ยว ดำ เป็นไงมานอนตากฝนเหรออากาศมันเย็นเหรอ ฮะ ลูกพี่แกไม่อยู่นะ ลูกพี่แกไปเรียนแล้ว ลูกพี่แกไปเรียนอยู่กรุงเทพไอ้ดำเอ้ย ร้องเนี่ยฟาร์มแพะค่ะ สอยไอ้อะไรนะใบมะม่วงมากินเนี้ย เนี่ยค่ะ มันกินอย่างอร่อยโอ้ย โอ้ยมะม่วงใบมะม่วง พอโยนตรงไหนก็กรูกันไปตรงนั้นเลย แพะฟาร์มนี้นะคะอ้วนทุกตัวเลยค่ะดูสิ โอ้ย ไม่ได้คุยนะเรื่องจริงดูสิ อ้วนทุกตัวเลย นี่ไอตัวนี้ก็อ้วน นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะ เนี่ยค่ะ เนี่ยอ้วนทุกตัวเลยแพะฟาร์มนี้ มีอยู่ประมาณ16ตัว เลี้ยงจากตอนแรก เลี้ยงได้ปีกว่า เกือบ2 ปี เกือบ2 ปีปีกว่าเนี่ย ตอนแรกเลี้ยงก็มีไม่กี่ตัว เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ ออกลูกบ้าง โอ้ยชนทำไม สงสารมันเอ้ย ตัวใหญ่ข่มเหงรังแกตัวเล็ก อ้วนทุกตัวเลยนะคะ ไม่ต้องปีนไม่ต้องปีนโอ้ย ตัวมันใหญ่มากแล้ว แต่ยื่นหน้ายื่นคอมาทำไม นะเอา ตัวเล็กก็เลียนแบบได้อย่างกันเนาะ เนี่ยค่ะ ฟาร์มแพะของที่บ้าน ดำ ดำเอ้ย เจ้านายเองบ่นคิดถึงแน่ดำ เขาคิดถึงเองนะ ให้ถ่ายวิดีโอไปให้เขาดู โอ้เจ้านายเองนี่กันจริงๆเลย นะ ให้แพะอีกแล้ว นี่คือหน้าฟาร์ม ก็จะมีกองกฐินเต็มไปหมดเลย ตัดใบมะม่วงแบบนี้ปีหน้ามันจะดกไหมเนี่ย โอ้อย่าตัดใบต้นนี้ออกเยอะสิ ก็จะมีกอง อะไรเนี่ย กองกิ่งกฐินแห้งที่มันกินแล้วน่ะเต็มเลย บ้านสวนฟาร์มก็เป็นแบบนี้แหละนะคะ แล้วก็บ้านไกลๆนู่นนะบ้าน นี่คือประตู บ้านสวนค่ะ อยู่ติดกับถนนคอนกรีตในหมู่บ้านนะคะ แล้ว ข้างหน้าก็เป็นเขากระโดง อันนี้เป็นต้นจันผาจันผานิทนค่ะ จันผายี่โถนิทน ลีลาวดีนิทน ทนอะไรทนแดดทนแดดนะคะ ฝนรถผ่านเนี่ยมีรถผ่านวิ่งผ่านหน้าถนน เปิดประตูเอาเปิดไหวไหมเนี่ย เนี่ย วันนี้จะเป็นคลิปยาวหน่อยนะคะเพราะว่าฝนตกก็ออกมาเดินได้ค่ะ นี่ เป็นถนน หน้าฟาร์ม ดำ โอ้ยร้องกันสลอนเลย ยื่นหน้ายื่นคอมากันเลย นี่แหละอาหารโปรดที่สุดเลยกฐินนี่แพะยังชอบเลย
เมื่อคืนนี้
ตกตีหนึ่งตีสองตู้จะออกมาทำไมออกนอกคอกเดี๋ยวก็ได้เรื่องหรอก
ไปเข้าไปเข้าไป
เข้าไปเข้าไป ดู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 
มดลงแล้วมดลงแล้ว
โอ้ย อยู่ข้างในกินไม่พอกันได้ไง เดี๋ยวมาก็กัดหรอกไม่รู้ตัวอีก เนี่ยมันก็จะเดินตามกิ่งกฐินเข้าไป ปิดประตูเลย นี่ไอ้ดำ ที่บ้านก็เลี้ยง หมาไว้3ตัว เนี่ย อากาศสดชื่นก็ค่อยดีหน่อย เนี่ย ฝนตกเมื่อคืนตีหนึ่งตีสองแต่ก็ตกไม่หนักหรอกตกประมาณสักชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วก็ตกไม่แรง แต่ก็โอเคมันทำให้ต้นไม้สดชื่นแล้วก็อากาศไม่ร้อน ก็โอเคค่ะ พอบรรเทา ความร้อนอากาศร้อนได้หน่อยหนึ่งเพราะว่าเมื่อวานนะ40องศาโอ้ย ร้อน ค่ะก็ วันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ พาเดินชมบรรยากาศบ้านสวน ฟาร์มแพะ แบบธรรมดาธรรมดาแถวชนบท บ้านเรานะคะค่ะสวัสดีค่ะ